สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เวลาจะทำ sourdough bread เนี่ย แต่ละทีเนี่ย โอ้โห รอนานมากเลยค่ะ กว่าจะฟีดให้น้องขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไง ก็ตามในคลิปนี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เอาเข้าเตาอบไปเลยนะคะ แต่ว่าอย่าเปิดฮีเตอร์นะคะ เปิดแค่ไฟค่ะ ให้สว่าง แล้วก็ตั้งอุณหภูมิเบาๆนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ องศา ก็คือประมาณ สามสิบ ขึ้นไปนิดๆก็พอค่ะ ตั้งไว้เลยนะคะ อย่างอันนี้เราก็ทำไปละฟีดไปประมาณ หก ชั่วโมง น้องก็ไม่ค่อยขึ้นค่ะ ก็เลยเอาเข้าเตาอบซะเลย ผลที่ได้ออกมานะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ ประมาณชั่วโมงเดียวก็ได้แล้วนะคะ เอามาทำผสมกับแป้งทำ sourdough bread ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ So I just simply use my oven to be very useful to grow up my starter faster, and the result is very satisfied to me. So happy baking everyone. Bye. See you next time.